มิว ศุภศิษฏ์จำไม่ลืมถูกปฏิเสธงานเพราะเหตุผลนี้ฮอตแบบเอาไม่อยู่จริงๆสำหรับหนุ่มหล่อมากความสามารถมิว ศุภศิษฏ์แต่ใครจะรู้ว่ากว่าหนุ่มมิวจะมีวันนี้ได้ต้องผ่านการแคสงานมามากมายแค่ไหนโดยเจ้าตัวได้มาเผยผ่านทางรายการปากต่อปากและพูดถึงผลงานในวงการบันเทิงที่ทำให้จำฝังใจไม่มีวันลืมเอาจริงๆเมื่อก่อนผมเป็นคนขี้อายมากเลยครับอย่างเวลาไปรายงานหน้าชั้นเรียนพอจับไมค์ปุ๊บมือสั่นไม่กล้าพูดต่อหน้าเพื่อนและต่อหน้าอาจารย์เลยคืออะไรก็ได้ไม่ขอจับไมค์แต่พอประมาณช่วงม.ปลายก็มีพี่โมเดลลิ่งไปเจอและชวนผมไปแคสงานโฆษณาพอไปถึงที่แคสเขาก็ให้ผมถ่ายรูปโปรไฟล์ให้หมุนซ้ายหมุนขวาถ่ายรูปผมก็ไม่รู้ว่าต้องทำตัวยังไงก็หมุนตัวเป็น robot เลยหลังจากนั้นผมก็ได้งานโฆษณาตั้งแต่เริ่มเข้าวงการบันเทิงผมไปแคสงานที่ไหนก็ได้หมดแต่มีอยู่งานหนึ่งที่ปฏิเสธผมงานนั้นผมจำได้ไม่มีวันลืมวันนั้นผมแต่งหน้าทำผมเสร็จเรียบร้อยและก็เข้าไป blocking พระเอกคนนี้ยืนนี่พระเอกอีกคนยืนตรงนี้แล้วจู่ๆผู้กำกับก็พูดว่าเฮ้ยทำไมน้องพระเอกคนนี้ดูหัวเลยเกินพระเอกอีกคนน้องกลับบ้านเลยได้ไหมเดี๋ยวพี่ให้ค่าคิวเพราะว่าน้องสูงไปหน่อยผมงงเลยครับแต่เหตุการณ์นั้นก็ไม่ได้ทำให้ผมล้มเลิกที่จะไปแคสงานเรายิ่งไปแคสมากขึ้นเรื่อยๆอีกด้วยซ้ำขอขอบคุณข้อมูลจาก socialnewupdate.com ขอบคุณค่ะ